ครับสวัสดีครับอ่าวันนี้นะครับมารีวิวมีดอีโต้นะครับ มีดอีโต้กระทิงเบิกไผ่นะครับ งานดีๆมาอีกแล้วครับท่าน อ่าสำหรับสองเล่มนี้นะครับ จะเป็นมีดใบยาว สิบสอง นิ้วนะครับ งานตีร้อนจากเหล็ก Sup เก้า เยอรมันนะครับ งานดีครับ เอาไว้ ใช้งานจริง นะฮะ สันหนาๆครับ แข็งแรงทนทานนะครับ โลโก้กระทิงเบิกไผ่ชัดเจน นะครับ สองเล่มนี้นะครับก็มีเจ้าของแล้วหนึ่งเล่มครับ เดี๋ยวจะส่งให้ช่างทำด้ามนะครับ คมกิ๊บกิ๊บฮะ เข้าด้ามเสร็จนะครับ เล่มละ สองพันห้าร้อย บาท สนใจโทรมานะครับ ศูนย์ เก้า สาม สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เก้า สี่ สี่ ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีต่อรองได้ครับ ถูกใจให้เลยนะครับ งานดีๆครับ สนใจโทรมานะครับ แอดไลน์ได้เลยครับ เบอร์ตามเบอร์โทร นะครับ ศูนย์ เก้า สาม สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เก้า สี่ สี่ โอเคครับผม ฝากผลงานไว้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ